ที่จังหวัดพิษณุโลกครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเดินทางลุยน้ำครับลงพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับ นายจุติไกรฤกษ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับในฐานะผู้แทนจากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ได้เดินทางมามอบถุงยังชีพจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ชุดครับให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางระกำเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยบอกครับว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่ทั่วประเทศรัฐบาลโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเด็กสตรีหรือผู้ด้อยโอกาสครับที่กำลังประสบปัญหาทางสังคมล่าสุดนะครับก็ลงพื้นที่เป็นผู้แทนครับในการมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ชุดนะฮะจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากสำนักนายกรัฐมนตรีครับให้พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็มารับฟังปัญหาจากพี่น้องประชาชนครับเพื่อให้ความช่วยเหลือตามภารกิจของกระทรวงนะฮะรับฟังปัญหาในพื้นที่เพื่อที่จะได้ปรับนำโครงการต่างๆที่มีงบประมาณอยู่
ใช่คุณ
มา ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะฮะ
ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะก็ได้เดินทางไปขึ้นเรือเพื่อที่จะนำถุงยังชีพเนี่ยเข้าไปมอบให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำยมแล้วก็ถูกแม่น้ำยมล้นตลิ่งท่วมขังบ้านเรือนนะคะถนนก็ถูกตัดขาดด้วยไม่สามารถสัญจรเข้าออกได้พร้อมกับกล่าวให้กำลังใจประชาชนว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับอำเภอบางระกำเนี่ยมีประชากร สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้านซึ่งพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยได้รับความเสียหายจำนวน แปด ตำบลด้วยกันนะคะตำบลบางระกำ ตำบลหนองกุลา ตำบลบึงกอก ตำบลท่านางงาม ตำบลวังอีทก ตำบลนิคมพัฒนา ตำบลขุยม่วง และตำบลชุมแสงสงคราม รวมแล้ว ห้าสิบสี่ หมู่บ้าน แปดร้อยหกสิบแปด หลังคาเรือนค่ะ ราษฎรก็ที่ประสบปัญหาอุทกภัยในครั้งนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า รายด้วยกันค่ะ
ต้องนำเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะว่ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะตั้งขึ้นโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งกองทุนนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ใช้งบประมาณจากภาษีของประชาชนนะฮะ
อืม
แต่ว่าเงินที่นำมาใช้ซื้อถุงยังชีพเอามาเยียวยาผู้ที่ประสบภัยต่างๆเนี่ยเป็นเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เป็นเงินบริจาคจากคณะรัฐมนตรีที่เขาสมทบทุนเข้ามานะฮะเวลามีเปิดสายด่วนช่วยเหลือน้ำท่วมช่วยเหลือสาธารณภัยต่างๆเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์จะเข้ามาอยู่ในกองทุนนี้เพื่อเอามาช่วยเหลือเวลาเกิดสาธารณภัยต่างๆนะฮะ
ใช่ ใช่แล้วคุณนะคะแล้วก็เป็นการดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากเงินงบประมาณด้วยนะคะ